ถ้าใครกำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ณขณะนี้ ให้เราลองเปลี่ยนจากคำว่าปัญหา เป็นคำสามคำดังต่อไปนี้ อาจจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 1. เปลี่ยนจากคำว่าปัญหา มาเป็นคำว่าสถานการณ์ 2. เปลี่ยนจากคำว่าปัญหา มาเป็นคำว่าความท้าทาย 3. เปลี่ยนจากคำว่าปัญหา มาเป็นคำว่าโอกาส เมื่อเรานำคำสามคำมารวมกัน เราจะพบว่านี่ชีวิตเรากำลังตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันสร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับเรา ถ้าเราสามารถที่จะก้าวผ่านมันไป มันอาจจะเกิดโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตท่านดู เผื่อวันนี้ชีวิตเราจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป